ตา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 ตื่นมาคุย
ตอนนี้เราอยู่กับนางสาวไทยนะครับ
ครับ
สวยมากคนนี้
คุณบุ๋มปนัดดาซึ่งมารายการเราน่าจะเยอะที่สุดนะใน
นี่ ครับ
จริงเหรอ
บรรดาผู้หญิงทุกคนที่มาร่วมรายการอรุณสวัสดิ์ครับบุ๋มครับ
จริง จริงค่ะ
สวัสดีครับพี่บุ๋ม
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มสวัสดี
เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
แหมเขาจะไม่รวยได้ไงมาจากตกมันบันเทิงใช่ไหมพี่แล้วก็มาที่ต่อเลย
ใช่
จริงๆแล้วตั้งใจมารายการนี้รายการเดียว
สองรายการแล้วนะ
อ่า
แต่แต่งหน้าแล้วก็เลยวิ่งเข้ารายการนู้นด้วย
อ๋อ
เดี๋ยว
รายการนู้นจริงมาแทนเจ๊แหม่มเจ๊แหม่มไม่อยู่ใช่ไหม
จริง
อ๋อเจ๊แหม่มลา
พี่เต้นไม่อยู่พี่เต้นไปฮ่องกง
เอาพี่เต้ไปฮ่องกงก็เลยมาแทนนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ทุกเช้าเราก็จะเห็นเธอในช่วงนี้ตกมันที่ตกมันเนี่ยน่าจะลากยาวมาเลยนะแล้วมาชนกับรายการเราเลย
เออ ต้องไปคุยกับรายการก่อนในนี้ก่อนไหม
ไม่จะได้ปะมือกันหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เจอไง
จริงจริง
เออ
คิดถึงอ้าวล่ะ
ครับผม
มันมีข่าวเยอะมากเกี่ยวกับบุ๋มปนัดดาในช่วงนี้นะครับหนึ่งก็คือเอาเรื่องบ้านก่อนดีกว่าบ้าน100
ค่ะ
ล้านมันยังไงสร้างเสร็จหรือยัง
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กำลังตกแต่งอยู่นะคะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ค่ะ12ห้องนอน
โอ้โ
ค่ะ
โ
ห
12 ห้อง
ห
และกี่ห้องน้ำครับ
นอน
13ห้องน้ำค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
อยู่กันกี่คนคะ
เดี๋ยว
อยู่กัน5คน
อันนี้บ้านสร้างขึ้นเองใช่ไหมฮะ
อยู่กันละคน
บ้านสร้างเองค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
มีรูปไหมคะ
ยังค่ะยังไม่ให้ดูไม่ให้ใครดู
โอ้โหอยากเห็นจังเลยอ่ะ
ราคา100 ล้านเลยเหรอพี่บุ๋ม
หวงพอสมควร ก็ค่ะ
มันรวมค่าแต่งรวมค่า
รวมค่าแต่งค่า infertilization ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสระว่ายน้ำระบบทั้งหมด
ภายในภายนอกระบบ บ้านอยู่แถวไหนนะครับ
รามอินทราค่ะค่ะ
อนาคตพาไปด้วยนะอยากไปถ่ายรายการนี้อยากเห็นบ้านบุ๋มอ่ะ
ได้ได้ได้
เออจริง
อยากเห็นหน้าโอ้โห
สองห้องนอนอ่ะโอ้โห
จริงๆจริงๆแล้วปลาห้องส่วนตัวบุ๋มก็ปาไป5ห้องแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ของเยอะ
ค่ะก็ โอ้ของเยอะเสื้อผ้าเยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผ่านไป15 ปีแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิม
นี่คือกิฟนั่งใกล้มากนะกิฟจะต้องบอกว่าพี่บุ๋มสวยจริงๆ
เชะเบเชะ
ไอ้ยา
คือแบบ หน้าตึงสวยเป๊ะ
นี่ครบรอบ 15 ปีที่บุ๋มได้รับตำแหน่งนางสาวไทย
15 ปี
วันนี้เหรอครับ
จะย้ำทำไมอ่ะ
ไม่ใช่วันนี้ปีนี้
อ๋อปีนี้เหรอโอ้โหยังสวยเหมือนเดิมพี่
โอ้ นี่แต่หนูเห็นล่าสุดพี่บุ๋มโพสต์รูปชุดใส่ชุดนี้ด้วย
อ่าใช
ฮะ
แซ่บมากอ่ะ
สว่ยมากหางยาวๆอ่ะสีดำโอ้สวยมากเลยอ่ะ
ตอนนั้นผมจำได้เลยว่าคุณบุ๋มปนัดดานี่ปฏิวัติรูปแบบที่เราคิดถึงนางสาวไทย
ครับ
นะเราจะคิดนางสาวไทยจะต้องเป็นผู้หญิงซึ่ง ไม่เลยอันนี้
แล้วติดแล้วติด
อะไรของเธอ
ชัดเจนฉะฉานอะไรนะ
อะไรของแอะ
นางสาวไทยรู้ว่า
ไม่ต้องแอป
แอะ
อ้อแอไงไม่แอป
เลยชัดเจนมาก
เออเป็นผู้หญิงชัดเจนมาก
ฉะฉานเด็ดเดียว
จริงๆจริงๆแล้วคือก็อยากจะแอปเป็นเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีใครส่งเข้าประกวดก็มาเองก็เลย
จริง
จริงเหรอคะพี่
เออ
เป็นตัวของตัวเองซะ
บุ๋ม
ตอนนั้นไม่มีพี่เลี้ยงเหรอ
ไม่มีแม่ถี
อ๋อเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
บเข้าประกวด <laughs> แม่บอกว่าตกรอบจะได้เครื่องสำอางกลับบ้านฟรีก็เลยมา
โธ
เออ
จริงๆค่ะ
ๆคืออยากได้เครื่องสำอาง
่
ก็อยากได้เครื่องสำอาง
โอ้
เท่านั้นเองค่ะ
เจ๋งอ่ะแบบไม่มีใครดันเข้าประกวดก็แม่ส่งก็ฉันจะมาแล้วฉันได้ด้วยไง
จริงจริง จริง
ที่สำคัญฉันได้อ่ะ
นะ นี่อีกข่าวหนึ่งเขาบอกไปฉีดสเต็มเซลล์นะเพื่อจะเตรียมคลอดลูกคนที่สองนี่ยังไงเราต้องการ boost เซลล์เราขนาดนั้นคืออยากมีลูกอีกเหรอหรือว่า
เตรียมท้อง
ไม่เธอคือก็แค่กะว่าถ้าปีนี้
เตรียมท้องเตรียมท้อง
เนี่ยยังไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็
ครับ
ค่ะ
กะปิดอู่ไปแล้วเพราะว่าก็งานเราก็เยอะขึ้นอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างมาแตะเลข4แล้วนะ
ครับ
ครับพี่
ค่ะ
พี่จะ40แล้วอีกไม่กี่เดือน
โอ้ย
จากใจเลยฮะอยากท้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเพราะว่าคนโตเป็นผู้หญิงไง
อ่ะ อาจารย์ WOODY ของผมนี่ต้อง
เออ
ค่ะ
บอกเลยว่าเป่าปุ๊บท้องเลย
เป่าปุ๊บได้
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
เลยคนนี้
อ๋อเหรอ
นะผมบอกก่อนนะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ผมบอกก่อนว่าหายากนะ
ล่าสุดนุ้ยสุจิราไง
ท้องครับ
เรียบร้อย
โอ๊ย
ท้องแล้ว
โอ
นี่จะเอาจริงเห
พี่
้
รอ
วูดดี้
อ่ะสักนิดนึงเขาอยากได้
ไม่วูดดี้ เดี๋ยวนะวูดดี้ นุ้ยไปไหว้ที่ฮ่องกงไม่ใช่เหรอ
ไม่
ได้ที่นี่เลย
ก่อนไปไหว้ครับก่อนไปไหว้ครับ
ก่อนไปไหว้เราเป่า
อ๋อเหรอ
นี่แหละครับ
ยังไม่ได้เป่าเลย
โอ้ยรู้
อันนี้
และแอปด้วย
งี้ไม่ต้องบินไป
อันนั้นเจ้าแม่อันนี้เจ้าพ่ออัน
แอปทักษะออน
เอาผู้หญิง
นี้ตัวจริง
อ๋อ
ผู้ชายเอาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชา
เอาจ
อ่ะไป
ย
ริงๆเปล่า
บอสไป
อยากได้ผู้ชาย
เอาจริงอ่ะจริงอ่ะรวม
เอาดีตั้งใจ
เหนื่อย
พลังหน่อยรวมพลังหน่อย
เหนื่อยเลย
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาให้เราไปบ้านต่างๆเนี่ยเราไป
ท้องอีกนะ
ตั้งใจดีครับ
เดินเป่าเดินเอา
นี่อันนี้อาจารย์วู้ดดี้นี่ต้องติดต่อ
อ่ะ
นั่งเฉยๆนี่นะเอาผู้ชายผู้หญิง
ที่รายการเรานะ
ผู้ชาย
ผู้ชา
นี่อาจารย์วุฒิ
ย
อาจารย์
เดี๋ยวคนต่อคิวนะถ้าท้องตีนะ
เดี๋ยวเราน่าจะ
เอา
อาจารย์
เหมือนวู้ดดี้ป่ะเนี่ย
ไม่เหมือนนั่งเป็นเอกกับคุณ
ไม่ต้องก้มเยอะนะ
อะไรนะ
ไม่ต้องก้มเยอะมาก เอ้ยอยากมาเลยมานะ โอ้ตาย
เรียบร้อย
ได้แน่นอน
บุ๋มว่าเดี๋ยวบุ๋มว่ามันเลยไปทางนู้นนะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
หนูเอามือปิดแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่บุ๋มหนูไม่อยากได้
ในกิฟท้องเลย
บุ๋มว่ามันเลยไปทางนู้นนะ
เดี๋ยว
ปรากฏว่าธัญญาได้ลูก
ทางกิมนะ
ไม่ต้องทำคลิปด้วยได้ลูกเลย
เป่าแรงไปหน่อย เป่าแรงไปหน่อยได้ไปถึงธัญ
เดี๋ยวพี่
ไม่
ญาเลย
บุ๋มรอดู
เกินปีนี้ครับคุณบุ๋มจะท้องเพราะว่าบอสเขาเป่าเรียบร้อยแล้ว
เพราะอาจารย์หนูเป่านี่คือแบบ
นี่เรื่องจริง
สาธุขอให้
ขอให้ได้
สุดๆเลย
ท้องค่ะ
ขอให้ได้
นี่ถ้าได้แล้วเนี่ยช่วยเอาเงินมาให้ผมด้วย
เดี๋ยวจะทำ
นะ
แล้วตอนนี้น้องอันดากับน้องอันดามันกับคุณเอกอะสนิทเห็นว่าสนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อุ้ยสนิทกันเหลือเชื่อค่ะเหมือนเขาคือเขาชอบกินอะไรเหมือนกันพฤติกรรมเหมือนกันแล้วก็อย่าง
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
คุณเอกจะทานอะไรตอนดึกเนี่ยอันดาก็จะมาขอกินด้วยทำให้ทานจะทำให้เนี่ยทำตอนนี้เขาเรียนทำอาหารไงเขาจะทำอันเนี้ยเราให้ป้าเอกทานแล้วมี
ครับ
ค่ะ
ตอนเช้ามีเช็คด้วยนะว่าทานหรือยัง
อ๋อ
โอ้จริงเหรอน่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลยโอ้นี่ไงทำกับข้าวโอ้
นางขี้อ้อน นางทำกับข้าว
แล้วบุ๋มทำด้วยปะกับข้าวอ่ะ
ก็ยืนเป็นคนถ่ายวิดีโอแล้วก็บอกสูตรเขาว่าทำอะไรยังไงบ้างแต่ที่เหลือเขาก็ลงมือปฏิบัติเองเพราะว่าตรงนี้ส่งเขาไปเรียนทำกับข้าวค่ะ
แล้วทำอร่อยไหมคะมีแววว่าจะเป็นเชฟได้เลยไหมจะชอบทางนี้จริงจังเลยไหมคะพี่
จัง
ชอบมากนะชอบมากชอบทำขนมด้วยอะไรด้วย
จริงเหรอคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนกระทะ
ผมสังเกตแล้ว
กระทะ
พี่บุ๋มนี่ถอยกระทะใหม่ให้ลูกเลยใช่ไหมฮะ
แน่นอน
กระทะนี้
เพราะว่ากระทะนี่
แน่นอนแน่นอน
กระทะ 8
โอ้โห
มา
ชั้นของเราคือกระทะ
มาแล้ว
อะไร โค
โคเรีย
เรียคิง
ต้องบอ
คิง
มาจากนั้น
กว่า ขนาดคุณบุ๋มปนัดดาก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะดาราทั้งวงการตอนนี้ใช้หมดเรียบร้อย
ครับ
ถูกต้อง
นะฮะ เมื่อคืนนี้พี่ก้องปิยะเนี่ยไปผัดในรายการเกิดมาคุยอร่อยมาก แต่เมื่อคืนนี้คนสั่งจองกันเยอะมากเช้านี้คุณบุ๋มปนัดดาก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำใช่ไหม
ฮะ
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยบุ๋มมีอาการอย่างหนึ่งก็คืออาการเพลีย
ครับ
ครับ
โดยแม้กระทั่งว่าเราก็ดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วผลปรากฏว่าพอไปตรวจเลือดปุ๊บเขาบอกว่าบุ๋มมีโลหะหนักในเลือดสูง
อุ้ย
เพราะว่าโลหะหนักเราก็ถามว่ามาจากอะไรเขาบอกมาจากยาฆ่าแมลงบ้างยาฆ่าแมลงบ้างหรือว่าแม้กระทั่งจากกระทะที่ไม่ได้คุณภาพ
ค่ะ
เวลาที่เราใช้เป็นนานๆเนี่ยพวกกระทะที่มีรอยขีดข่วนสังเกตกระทะของตัวเองที่บ้านนะคะถ้ามีรอยขีดข่วนไอ้เศษขีดข่วนที่มันหลุดออกมานั่นน่ะมันผสมมาในอาหาร
ค่ะ อือฮึ
นั่นคือโลหะหนักที่เรา
บ้านผมมันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่นั่นคือโลหะหนักที่เราไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะพอมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยนะคะ
ขีดข่วนเนี่ย
อืม
มันทำให้เราอ่อนเพลีย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลาย ๆ อย่างก็เกิดให้เกิดมะเร็งด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นบุ๋มก็เลยมานั่งหาค่ะก็คือเห็นคนในวงการบันเทิงก็ใช้กันเยอะซะเหลือเกินเราก็ถามเอ๊ะมันดียังไง
ครับ
ฮะ
เราก็เลยดูว่าอ๋อนี่คือเป็นหินอ่อนเงินและหินอ่อนทองที่เขาเคลือบถึง8ชั้นด้วยกันนะคะ
ครับ
ดังนั้นความแข็งแรงทนทานของเขาเนี่ยแข็งแรงทนทานมากนะคะจะผัดจะทอดจะทำอะไรเนี่ยทำได้ตลอด
แล้วเบามากด้วยนะไม่ได้หนักเลยนะ
ไม่ถึงโลค่ะ
ครับ
ไม่ถึงโลค่ะ
ดูเหมือนจะหนักแต่ไม่หนักเลย
ไม่ถึงโลแล้วก็การที่เขาแบ่งชั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ มันทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วกระทะได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
จะไม่เหมือนกับกระทะทั่วๆไปที่
ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าพอโดนความร้อนจากเตาแก๊สตรงกลาง
ตรงนี้จะร้อน
ค่ะ
มันจะร้อนตรงกลางแล้วจะไหม้ตรงกลางก่อน
ก่อน
แต่ไม่ค่ะนี่เขาจะไปทั่วกระทะได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
ค่ะ
ที่สำคัญไม่ต้องใช้น้ำมัน
ครับ
จริงๆแล้วคนเราเนี่ยสามารถเกิดเขาเรียกว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้เยอะมากเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ความเพลียความที่เกิดมะเร็งด้วยอะไรด้วยเนี่ยจากน้ำมันที่แปรรูป
ค่ะ
น้ำมันที่แปรรูปก็คือน้ำมันที่โดนความร้อนค่ะ
อ๋อ
อือ
ค่ะ
นะคะดังนั้นตัวนี้โคเรียนคิงไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ
ฮึ
อย่างเช่นถ้าเกิดจะเป็นพวกสเต็กพวกผัดพวกอะไรเนี่ยสามารถผัดในนั้นได้เลย
ค่ะ
นะคะพอผัดในนั้นได้เลยเนี่ยน้ำมันก็ไม่ต้องใส่ประหยัดด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญผัดได้เยอะต้มก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะก้นกระทะเขาลึกมากนะคะ
ใช
จริง
แล้วก็หน้ากว้างถึง
่
28 เซนติเมตรค่ะนะคะแล้วก็สามารถทำอาหารได้ทุกอย่างผัดต้มตุ๋นทอดอุ่นนึ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ
โอ้ยเห็นสเต็กแล้วอยากกิน ค่ะ
แล้วก็มีลิขสิทธิ์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นคือ
ค่ะ
Korean King ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ใช้น้ำมันแล้วทำความสะอาดยากไหมไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือ Nano Silver Coating Nano Silver
ครับ
ค่ะ
Coating ตรงนี้เนี่ยนะคะคืออะไรคือเวลาเราใช้เงินเนี่ยไอ้ถ้วยเป็นอุปกรณ์เงินเนี่ยนะคะเขา
ครับ
ค่ะ
จะเหมือนกับล้างมือโดยที่มันฆ่าเชื้อและฆ่ากลิ่นได้
ครับ
อืม
โดยที่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินอนุภาคเล็กนะคะ โดยที่สามารถฆ่าเชื้อโรคและไม่มีกลิ่นแบคทีเรียหมักหมมได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถโทรได้แค่ 2 เบอร์นี้เท่านั้น ถ้าเกิดคุณเห็นตามท้องตลาดทั่วๆไป อันนั้นของปลอมนะคะ
ไม่ใช่
ครับ
อันนั้นของปลอมนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คงขอย้ำไว้ก่อนนะคะ
เบอร์อะไรเอ่ย
02 ค่ะ 1263111 และ 023058666 นะคะ
จริงๆเรามีโปรโมชั่นอยู่ไหมครับ
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดคุณตามบินไปซื้อถึงเกาหลีคุณไม่เชื่อบุ๋มเนี่ยนะคะ บินไปซื้อถึงเกาหลีคุณจะเห็นราคาอยู่ที่
ค่ะ
346,000 วอนหรือตีเป็นไทยก็คือ
ประมาณ หมื่น
10,400 บาท
ซึ่งราคา
ค่ะ
ค่ะ
นี้ถือว่าโอเคสำหรับกระทะคุณภาพแบบนี้
อันนี้รา
ค่ะ
ถือว่าโอเค
คาปกติที่เกาหลีนะแต่ทีนี้เจ้าของก็ใช้เส้นไง
นะครับ
แล้วเขาก็ขอราคาลดพิเศษมาเนี่ยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับคนไทยค่ะ เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณโทรเข้ามาเป็น
ว้าว
59 สายแรกนะคะ แถมฟรีอีก 1 ใบดังนั้น 2,990 บาท เป็น
สองใบ
กระทะ 2 ใบรับไปเลยแต่แค่ 59 สายเท่านั้นย้ำเบอร์อีกครั้งนะคะ 021263111 และ
ครับ
023058666 เท่านั้นค่ะ
เฮ้ยสบายจังเลยอ่ะ
ว่าง่ายๆคือซื้อหนึ่งได้หนึ่งนะในกล่อง
ถูก
ค่ะ
ใช่
นึงก็จะมีกระทะอยู่สองกระทะด้วยกันอย่าตกใจนะว่าทำไมมาสองทุกคนเอ๊ะทำไมมันหรือว่าต้องแยกกล่องกล่องนึงมันจะมาเลยสองกระทะ
เออ
สองกระทะ
จริง
นะครับ
นี่อยากจะ
เลย
เจ้าของบ้านกิฟได้แยกกล่องมา
บอกว่าอะไรรู้ป่ะ ครูเล้งทำอาหารคลีน
ค่ะ
Eat Right อยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ดิฉันสั่งกระทะให้แล้ว
ใช้กระทะ
อ๋อเหรอ
คือถ้าจะ Eat Clean กระทะต้องดีด้วย
เหรอ
ครับ
สั่งให้ทุกคน
นี่สั่งกระทะให้เลยอ่ะ
จริงๆเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็การใช้งานที่ทนทานอย่างนี้นะคะผมว่าคุ้มต้อง
จริงๆ
ใช่
เดี๋ยวนี้ต้องคิดถึงความคุ้มค่าแล้วคิดถึงสุขภาพระยะยาวนะคะ
ใช่ค่ะ
รีบ รีบโทรนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีคุณผู้ชมหลายท่านตื่นมาโทรแต่เช้าเลยแล้วก็จะกลายเป็นสายที่60บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
สายที่61บ้างแล้วก็อดไงฮะอดได้1 แถม1
ค่ะ อดฮะ
จริง
ซื้อ1แถม1ขอย้ำหมายเลขอีกครั้งนะฮะโทรเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ 021263111 แล้วก็ 0230586 6 6
ค่ะ
59 สายแรกนะคะแถมฟรีอีกหนึ่งใบ
นี่
โปรโมชั่นนะครับ2,990 บาทนะครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาอยากพูดให้
เขาอยากพูด
เชิญเชิญเชิญ
อยากพูดอะไร
ว่าอะไรรู้ไหม
พูดอะไร
วันนี้ที่บอกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้มาฝาก
ค่ะ
ให้มาลองชิมกันอย่างนี้ก็ใช้กระทะนี้ทำได้สิ
ทำได้
ตอนนี้เจ๊เขาสั่งแล้วเจ้าของร้านสั่งแล้ว
เดี๋ยวเจ้าของร้านมาแล้ว เดี๋ยวเราแนะนำกระทะด้วยเลย
อุ๊ยงั้นขอ
แต่เจ๊เขาบอกมากระซิบมาบอกเอ้ยถ้าเอากระทะที่ร้านจะขายได้คนเดียว
ขออยู่ด้วย
ทำไม
หม้อเล็กไปหม้อเล็กไป
ไง
ต้องซื้ออะไรกระทะหนึ่ง
ทำในรายการไม่เป็นไรนะคะ
ที่ผมอยากลองชิมไหมคะ
อยากลองชิมค่ะ
อันนี้อร่อยจริง
เพิ่งอ่านในอินเทอร์เน็ตมา
เออ
บอกว่าน่าสนใจมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้
เหรอคุณกล้ากินจระเข้เหรอ
กินทุกอย่างบนโลก
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้า
โดยเฉพาะผู้ชาย
ชิมกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
แต่สมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้กิน
เดี๋ยวนะ
กินชิ้นเดียว
นี่ตกลงเธอจะคว้าหนุ่มโสดทุกคนบนในวงการเลยใช่ไหม
ถามเขาหน่อย
แล้วเด็กพี่บุ๋มมาเด็กพี่บุ๋มมาที่ปั้นอยู่ชื่อ
เออลืมชัยของพี่แล้วเหรอ
ลืมใช้แล้วเหรอ
ลืมชัยของพี่แล้วเหรอ
ใช่
ใช่จริงด้วย
ใช้จีบเอาหมด
ไลน์กัน
ไม่ใช่แต่ฉันเห็นกับบี้อะสนิทกันมากเลยหมายความว่า
เบาหน่อยเบาหน่อยอันนี้เราคุยเรื่องก๋วยเตี๋ยว
ก็ไลน์
เอางี้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปกินกันไปเมาส์กิ๊บกันไปดีกว่า
ชัยแชมปี้ใครอีก
ตื่นมาคุย